ครับสวัสดีครับกับ ชาวเกษตรกร สวนทุเรียนทุกท่านนะครับวันนี้เราก็ มาพูดคุยต่อกันจากคลิปที่แล้วฮะระยะมะเขือพวง นะครับวันนี้ก็ มาถึงจุด เป็นหางแย้นะครับมาหลายรายฮะไม่ได้ทำคลิปมาประมาณ 4-5 วันนะครับก็ลูกค้าก็เข้ามาถามหลายรายฮะว่าระยะหางแย้เราควรจะต้องทำยังไงต้องปฏิบัติยังไงถึงจะให้ถูกวิธีนะครับก็ช่วงดอกบานนะครับ ผมก็หยุดน้ำนะครับป่านนี้ฮะไป8วันนะครับ8วันเต็มๆนะครับไม่ได้ให้น้ำเลยไม่แตะเลยนะครับแล้วก็ยืนดูอย่างเดียวครับให้มันบานนะครับแล้วก็ช่วง8วันเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างไม่วุ่นเลยไม่เข้าไปทำอะไรเลยฮะคือให้เกสรเขาเนี่ยนะฮะให้เขาบานและให้เขาผสมตัวเขาเองเลยปีนี้ผมไม่ได้ปัดดอกไปอะไรเลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราฉีดเอฟโทนิกไปแล้วเราฉีด ชุดสุดยอดดอกแล้วก็ยาลายาเพี้ย ลายแดงครบ นะครับตอนที่บาน 10% นะครับแล้วหลังจากนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ทิ้งน้ำไป8วันนะครับเสร็จแล้วเนี่ยช่วงดอกบานเนี่ยผมก็ใช้คนงานวันหนึ่งก็10กว่าคนหรือ20คน ตีปลายกิ่งนะ ฮะเรามีเวลาที่จะทำอย่างคือไม่ต้องให้น้ำเราก็ใช้เวลาว่างนะครับมาตีปลายกิ่งออก ฮะพอครบ8วันนะครับ เราก็เสร็จพอดีเรื่อง ดอกปลายกิ่งอย่างนี้นะครับดอกปลายกิ่งแล้วก็บางดอกที่เป็นรุ่นหลังนะครับเราก็จะตีทิ้งหมดเลยแต่เราไม่ได้แต่งช่อเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอากาศจะหนาวมากหนาวน้อยยังไงหรือว่าบานคืนเดียวแล้วหนาว3วันบานแล้วหนาวเนี่ยมันเป็นอันตรายมันเสี่ยง ต่อการ ติดลูกนะฮะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราแต่งเหลือน้อยเนี่ยโอกาสที่มันจะติดลูกเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ทำให้ทุเรียนเราเนี่ยนะครับ เสี่ยง1ปีเนี่ยเราได้1ครั้ง เราก็เลยทิ้งปีนี้เราจะไม่แต่งมากฮะแต่งพอประมาณนะครับแล้วก็ให้มันเหลือเยอะ เสร็จแล้วเนี่ยบานภายใน7คืน8คืนนะครับวันนี้คืนที่8เนี่ย ฮะหมดพอดีนะครับนะฮะหลังจากเนี้ยเราก็จะค่อยๆขึ้นน้ำ20 ถึง 30 นาที นะฮะ2วันถึง3วันเราก็ขึ้นน้ำอีกทีช่วงนี้นะครับถามว่าน้ำเยอะต้องการเยอะไหมครับยังไม่ต้องการเยอะครับ ให้น้ำห่างๆครับไม่จำเป็นต้อง ขึ้นน้ำเยอะเพราะว่าถ้าเกิดใบอ่อนขึ้นเนี่ย นะครับผมบอกเลย อัตราเสี่ยงกับ ระยะลูกอีกนะครับช่วงนี้เป็นหน้าหนาวยังเป็นหน้าหนาวอยู่ธันวามกราเนี่ยก็ยังหนาวอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าธันวามกราธันวามกรากุมภาปุ๊บเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะต้องมีฝน นะครับ2เดือนเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกโตไปประมาณสัก กิโลครึ่งนะครับถ้าเขาแตกใบมาเนี่ยก็พอดีเลย อาจจะส่งกับเรื่องใบเรื่องต้นเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะก็รับได้พอดีนะฮะก็ช่วงนี้ปีนี้ ถามว่าฟลุกไหมครับฟลุก เพราะว่า ไม่หนาวมากนะครับแล้วก็ ดอกบานฝนไม่ตกผมบอกแล้วว่าเคยพูดแล้วว่า บางเรื่องก็ดีครับบางเรื่องก็ไม่ดี นะเราไม่รู้ว่าสถานการณ์ อากาศจะเปลี่ยนแปลงยังไงแต่เราต้องดูแลแล้วเราต้องเตรียมพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ปีนี้ผมบอกเลยว่าคนที่ออกหางแย้ดีไปนะครับคนที่ยังไม่ออกดอก ก็อีกเยอะนะครับนะฮะวันนี้ก็ มีลูกค้ามาเยี่ยมจากศรีสะเกษนะครับ เจ้านี้เขาก็รายใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับวันนี้ก็เลยเข้ามาชมสวนด้วยนะครับผมบอกว่า ช่วงนี้
สมัยก่อนเสี่ยโต้งไม่อยากทำทุเรียนแล้วเนาะทำทุเรียนแล้วไม่ได้
ครับ
ไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
จนมาเจอป๋าแหวงที่เราพูดกันอยู่บ่อยๆ
เดี๋ยวเราคุยเรื่องธุรกิจเรื่องงานก่อนนะเดี๋ยวผมให้เจอป๋าโต้งนะว่า เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ป๋าโต้งทีหลังนะวันนี้นะครับแล้วก็ผมอยากจะฝากเรื่องการให้น้ำนะครับ การให้น้ำหลังจากนี้ไปนะครับ ดอกบานหมดแล้ว ฉีดยาได้ไหมฉีดได้เลยครับ แต่ไม่ควรฉีดยาที่ร้อน แล้วก็หัวฉีดนะครับ ควรจะปล่อยเป็นฝอยนะครับ ไม่ควรไปฉีด ถูกเกสรลูกนะครับเพราะตอนช่วงเนี้ย นะครับเขาเป็นผลอ่อนนะครับถ้าฉีดโดนแรงๆอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับโอกาสที่เขาจะหลุดร่วงได้นะครับ ช่วงนี้เราต้องค่อยๆพยุงค่อยๆดูแลเข้าไปไม่จำเป็นนะครับเราต้องค่อยๆดูแลอย่าฉีดยาจนแรงจนเกินไปนะครับใส่พวกคาเบนใส่พวก อาบาแมกตินอะไรพวกนี้ฮะแล้วก็ยาหนอนปกตินะครับบางๆฮะไซเปอร์อาจจะใส่สัก100ก็ได้ครับไม่เป็นไรไม่ต้องใส่เยอะนะครับหรืออีมาเมกตินก็ดีครับอีมาเมกตินก็ยาเย็นดีนะครับอันเนี้ยช่วงเนี้ยเราใส่ยาเย็นๆไว้แล้วก็ใส่เอฟโทนิกลงไปเพื่อลดการหลุดร่วงลดไนโตรเจนเพิ่มแคลเซียมเข้าไป เพิ่มแคลเซียมโบรอนเข้าไปนะครับอันเนี้ยเราก็จะติดลูกและติดผลได้สวยนะครับแล้วก็คือช่วงนี้ในเอฟโทนิกมันมีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปซื้อแคลเซียมเดียวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยของชุดของเราเนี่ยฮะอันเนี้ยพอเราบอกไปแค่นี้ก็คือจบเลยนะครับใส่ชุดสุดยอดดอกนะครับแล้วก็ อีเวนะครับ แล้วก็ปุ๋ย
4 4 6
4 24 6 แล้วก็เอฟโซนิกนะครับอยากให้ใบเข้มก็ใส่แมกนีเซียมได้เหมือนเดิมนะครับ ทำตามอย่างนี้ฮะไปเรื่อยๆจนกระทั่งขึ้นลูกนะครับประมาณสักเท่าไข่ฮะค่อยเปลี่ยน ชุด สุดยอดผลนะครับก็หลังจากนี้น้ำ สำคัญไหมครับยังสำคัญอยู่ครับไม่ต้องเยอะนะครับ ดูแลกันไปเรื่อยๆนะครับบางๆนะฮะปีนี้ นะครับถ้าใครขึ้นรุ่นนี้ก็ประมาณสักไม่เกินต้นเมษานะครับ ตัดหมดสวนแล้วนะครับก็ฝากเกษตรกรด้วยว่า คนที่ยังไม่ออกดอก กลับมาทำเหมือนเดิมครับ สะสมอาหารไปเรื่อยฉีดสารสะสมอาหารแล้วก็รอดอก ช่วงครบ40วันนะครับ ถ้าฉีดไปช่วงนี้นะฮะครบ40วันหรือ35วัน40วันเนี่ยอากาศตอนนี้เอื้ออำนวยครับผมคิดว่าต้องออกดอก อย่าขึ้นน้ำครับปิดน้ำยาวเลยครับ10วัน ผมคิดว่าปิด10วันเนี่ย แทบไม่เห็นต้นทุเรียนโทรมเลยนะครับขณะของผมมีดอกมีอะไรผมปิดมา8วันยังไม่ต้นไม่โทรมเลยครับ แต่ถ้าเราจะเอาดอกเนี่ยเราต้องปิดยาวๆเลยครับ บางคนบอกโอ้ยทิ้ง7วัน8วัน9วัน ได้หรือได้ครับดูพื้นที่เป็นหลักฮะดูใบเป็นหลักครับถ้าโศกมาเติมน้ำไปหน่อยครับ ฮะสำคัญมากที่สุดคือ อย่าเติมน้ำเยอะมิฉะนั้นจะไม่ออกดอกนะครับหมด มกรานี่แล้ว จันทบุรีจบนะครับ ศรีสะเกษก็น่าจะได้อยู่เพราะว่าตอนนี้เขากำลังสะสมอาหารนะวันนี้ก็ป๋าโต้งก็มาอยู่ในสวนเราด้วยฮะก็ ป๋าวันนี้เชิญครับด้านนี้นิดนึง
อันนี้ก็ป่าโต้งนะคะมาจากศรีสะเกษนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับก็อันนี้ครับตัวจริงนะครับวันนี้ผมเคยพูดหลายรายครับบอก เกษตรกรว่าอันนี้ก็ ล้มลุกคลุกคลานมาเนาะป๋าเนาะ
ครับใช่อยู่
กว่าจะมาเจอป๋าแสวงแล้ว
ครับ อันนี้ของจริงอันนี้เจอของจริง
ครับ ครับ ก็ที่แรกนี่ทำไปทำมาต้นก็จะตายเนาะ
ครับต้นก็จะตายนี่ฟื้น
ลอง ไปเรื่อย
ฟื้น
ลองไปเรื่อยลองตลอดมีแต่ต้นโทรมลงโทรมลง
ครับ
นะมีแต่หนี้แต่สินเนาะ
มีแต่หนี้แต่สินอันนี้ก็ค่อยฟื้นตัวขึ้นมา
<laughs>
นิดหน่อยพอมื
ตอนนี้หัวเราะเสียงดังได้แล้ว
นตาอาปากได้อันนี้
ครับครับปีที่แล้วก็ได้ไปเกือบ4 ล้านเนาะ
ครับ
ก็ดีขึ้นไปนิดนึงฮะปีนี้เราไม่ตั้งเป้านะอาจจะ6-7ก็ได้หรือ
ครับครับ
5-6ก็ได้แล้วเป็นเรื่องปกติเพราะปีนี้ต้นสวยเนาะ
ครับต้นสวยอยู่ครับ
ผมก็มีโอกาสว่าอยากจะขึ้นไปเที่ยวสักทีแต่ยังไม่มีเวลาฮะช่วงนี้กำลังวุ่นเรื่องเตรียมสถานที่นะครับจัดวันจัดงาน
ครับ
วันนี้ป๋าโต้งเขานึกถึงป๋ามาหาเลย
ครับ แวะมาหาเลยคิดถึงอันนี้
ลงมาจันทร์ฮะก็ต้องขอบคุณด้วยยังมีความคิดถึงกันอยู่เนาะ
มาแวะหาเจ๊เหมียว
ครับ
จ้า
คิดถึงกันนี่
ครับก็ สวยไหมป๋า
สวยสวยมากเลยสุดยอดเลยได้นี่
ฮะ
เดินดูทุกต้นแล้วเป็นไงบ้าง
เดิน ออกทุกต้นครับเรื่องจริงอันนี้
เอา พูดเลยพูดเลยอ่ะ
ไม่ใช่ป๋าแหวงโม้เลยบางคนก็ไม่เชื่อว่าป๋าแหวงโม้
ครับ
แกไม่ได้โม้แกพูดจริงทำจริงอันนี้
อันนี้เราทำได้ครับทำได้นะฮะเพราะว่าไอตัว
ทำจริงอันนี้ ต้นสวยหมดทุกต้นอันนี้
ใช่ ผมถึงบอกว่าเวลาทำนะฮะผมถึงบอกว่าอย่าไปเสียดายยาครับ
ครับ ครับ
ป๋าก็รู้นะถ้าเกิดไปเสียดายยาเนี่ยเหมือนเลี้ยงหมูเลี้ยงหมูถ้าไม่หาอาหารถึง
ครับ จริงเหมือนกันเลยทำทุเรียนต้องเหมือนกับเลี้ยงหมูถ้าไปขี้ทีขี้แพงตังหน่อยทุเรียนไม่สวย
ใช่ ใช่จบเลยไม่ได้ตังค์
<laughs> จบเลย
ครับก็ จริงๆแล้วเนี่ยการทำทุเรียนเนี่ยมันต้องดูแลเอาใจใส่ก็ไม่ได้เยอะอะไรแต่ว่า
ครับ
มันต้องทำล่วงหน้าก่อนที่นั่นเองทำดักหน้าไว้ฮะ
ครับ
ความเตรียมความพร้อมเหมือนที่ผมบอกฮะทุกอย่างถ้าเราเตรียมความพร้อม เขาก็จะไปเรื่อยครับถึงเวลาปุ๊บเราใส่ปุ๋ยให้เขาถึงเวลาปุ๊บเราพ่นยาให้เขา นะฮะแล้วเราก็ วิธีที่เรารู้ว่าเราจะต้องควรอยู่จุดไหนทำยังไงนะครับใช้ยาให้ถูกวิธีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างทำให้ถูกเวลาถูก เวลาทำให้ใส่ยาให้ถูก ยาตัวไหนคือจะลงยังไงนะครับวันที่11เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับผมจะเริ่มตั้งแต่เริ่มปลูกจนกระทั่ง ทำดอกจนกระทั่งพร้อมที่จะติดลูกพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวนะฮะวันที่11เนี่ยสัมมนาเนี่ย นะครับถ้าใครยังไม่เข้าใจ
ใครไม่มาถือว่าพลาด
นะครับโอกาสเนี้ย
ครับ
ก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้จัดบ่อยนะปีหลายปีแล้วผมก็จะ
ปีละครั้ง
ครับ
จัดสักทีหรือว่า
ปีที่แล้วมาสุดยอดเลยป๋าจัด
ครับ ครับครับก็ปีนี้ก็พยายาม จะชี้แนะนะครับว่าควรจะต้องปฏิบัติยังไงนะฮะเอาแบบชัดเจนเอาแบบถูกต้องนะครับ
ป้าเดี๋ยวถามหน่อยสิไอ้ที่มันเป็นแบบเนี้ยเราต้องปัดมันออกไหม
เดี๋ยวไม่ต้องปัดไม่เป็นไรให้เขาโตก่อนเดี๋ยวเขา
หมวกอะ ปล่อยไปแบบนี้เลยเดี๋ยวมันหลุดเองสูตรป๋าแหวงใช่ไหม
ก็หลุดเองเดี๋ยวเขาหลุดเอง ครับไม่ต้องไปแกะครับยังไม่ต้องแกะ
หลังจากที่เราใส่ที่ว่าใส่ชุดดอกไปแล้วเนาะ
เดี๋ยวเราลูก
เอฟโทนิกอะ
เดี๋ยวลูกไหนเราสวยเราก็จะเด็ดตรงนั้นทิ้งเอาลูกสวยๆไว้อย่างเดียวจะไปเก็บอีกทิ้ง
ป๋าหลังจากที่เราใส่เอฟโทนิกไปแล้วเนี่ยหมายถึงว่าที่ใส่ชุดดอกไปเนี่ยไอสิ่งที่ลืมไม่ได้เลยคือป๋าปักขั้วเหนียวใช่ไหมใช่ไหมคะ
อ๋ออันนี้ปักไปก่อนแล้ว
ปักไปก่อนปักตอนกระตุ้นตอนที่ว่า
ต้นดอกเลย
กระตุ้นดอกไปแล้ว
แปลงนี้ใบเขาดีต้นเขาสวยฮะทุกอย่างเขาพร้อมเราก็ไม่ต้องทำอะไรต่อ
โอเคเพราะลูกค้าจะได้รู้ด้วยที่ถาม
ครับแต่ถ้าต้นไม่ดีปักได้ครับธรรมดาก็ได้ควรเดียวก็ได้ปักไปเลยครับแต่ถ้าต้นดีอย่างนี้แล้วเราไม่ต้องเพิ่มตังค์ครับไม่ต้องเสียตังค์เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันฉีดยาครบตามกำหนดอยู่แล้ว นะครับเราลดต้นทุนได้ฮะแต่เราต้องดูของเราเป็นหลักนะครับ ดูในสวนเป็นหลักฮะถ้าดูในสวนเป็นหลักเราก็ลดต้นทุนเอานะครับไม่เป็นไรเราก็ไม่จำเป็นจะต้องปักแต่ถ้าต้นมันไม่สวยต้นมันเป็นโรคเป็นอะไรเนี่ย เราต้องควรปักเลยครับต้นไหนที่เป็นโรคครับเราก็ต้องเอายาฝังเข็มไปปักฮะดูแลให้เขาฟื้นมาเหมือนเดิมต้นไหนที่หนักมากเราก็อย่าไปเอาฮะรออีกปีนึงครับดีกว่าเราไปปลูกใหม่ครับ บางต้นก็มีคนในสวนผมเนี่ยก็มีบางต้นที่ไม่ได้เอานะครับปีเนี้ย นะครับ ต้นไหนที่มันดูแล้วไปไม่รอดผมก็ยังไม่ได้เอาลูกเหมือนกันนะฮะก็ ถามว่ามีไหมครับ มันต้องมีทุกสวนแล้วครับที่ไหนก็มีโอเคเราชมไปทางนู้นมั่งดูใบทางนู้นมั่ง ป๋าเป็นไงมั่งเข้าไปดูแล้ว
สวยทุกต้นไม่ใช่ป๋าแหวงโมอันนี้เรื่องจริงเลย
อันนี้ขึ้นลูกแล้วป๋า
นะครับ
ขึ้นลูกเขียวเลยเนี่ย
อ๋ออันนี้ขึ้นลูกแล้ว
ขึ้นลูกแล้วครับ
ต้นเอกต้นเก่งของป่าแสวง
อันนี้ต้นเก่งขึ้นแล้ว
อันนี้กี่ลูกฟ้าดิ
ก็เป็น
เกือบ 20นะ
10อะครับเกือบ20
20ได้20,000แล้วต้นเนี่ย ลูกก่อนไทยแล้วก็ได้ลูกละพัน
อันนี้เขาก็มีเป็น sunburn บ้างนิดๆหน่อยๆนะเป็นเรื่องธรรมชาติครับไม่ต้องไปกังวลนะเดี๋ยวเขาแตกใบมาถ้าใบอย่างเงี้ยฮะถ้าเป็น sunburn บ้างเนี่ยนิดหน่อยเนี่ยใบนี่ไม่เป็นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าเข้าหน้าแล้งอะแสงแดดนะครับแสงแดดลม หรือระบบรากเขาอาจจะมีปัญหามั่งนิดหน่อยเนี่ยเขาก็มี sunburn มันเป็นเรื่องปกติของธรรมชาติครับนี่แต่ให้มีที่น้อยที่สุด นะแต่บางต้นเขาก็ไม่เป็นนะครับก็
sunburn นี่คืออะไรอะป๋า
ใบไหม้อย่างนี้
อ๋อเดี๋ยวใบเก่าจะหลุดแล้วก็ใบใหม่ขึ้นมา
ก็เป็นโดยธรรมชาติ อันนี้เขาก็พอเลี้ยงถ้าเขาพอเลี้ยงก็ไม่ต้องไปตกใจอะไร นะเขาดูแลต้นเขาได้ก็ปล่อยเขาไปเดี๋ยวเขาแตกใบใหม่เขาที่ก็ ขอให้เลย1 กิโลไปแล้วจบ สวยครับ ก็ อยากจะฝากเกษตรกรนะครับไม่รู้ว่า ยังไงฮะแต่ผมคิดว่า วันที่ 11 12 คงได้เจอกันนะฮะได้เจอกันแน่นอนนะบนเขานะครับ40 ไร่ตอนนี้สถานที่ มีหลายรายฮะถามว่ากางเต็นท์นอนได้ไหม สถานที่พร้อมครับเอาเต็นท์มาด้วยครับ กางเต็นท์เลยฟรีนะครับ สถานที่เป็นไงป๋าโต้งไปดูแล้วเป็นไงสวยไหม
โอ้ยสุดยอดเลยใคร
ดูลูกชายป๋าโต้งมาด้วย สวยไหม
ใครจะมาโต้ลมหนาวมาเลยครับนี่ป๋าแหวงต้อนรับ
สุดยอดเลย
ทุกท่านครับอันนี้
เห็นจันทบุรีหมดเลยนะ
ครับ
สระแก้วจันทบุรีตราด
มองเห็นเขาเพชรกูฏเลยแบบสูงสุดยอดเลยวิวอย่างนี้เลย
<laughs> สวยมาก นะก็อย่าพลาดเนาะ
ครับ
มีโอกาสก็เชิญนะครับก็วันนี้เราคงจะทำคลิปแต่แค่นี้นะฮะแล้วเดี๋ยว ช่วงขึ้นลูกแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้น จะมาทำคลิปให้ต่ออีกทีประมาณอีกสักไม่เกิน4 หรือ 5 วันนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยนะครับตอนนี้ช่วงนี้ผมก็ไล่เต้านะครับทุกกิ่ง นะฮะใช้เชือกเอ็นอย่างนี้เลยฮะ แล้วก็ ถาวรนะครับแล้วก็ไม่ต้องมา เสียเวลาตอนที่มันลูกโตแล้วมาดึงกิ่งโอกาสที่มันจะสูญเสียของมันเสียหายเยอะอย่างนี้ก็คือทีเดียวเลยนะครับก็ คลิปนี้ก็คงมีแค่นี้เนาะเจ๊เหมียวมีอะไรจะคุยกับลูกค้า
เจ๊เหมียวก็มีฝากท้ายนิดนึงนะคะฝากท้ายคลิปนะคะสำหรับใครที่ใช้ชุดดอกบำรุงดอกนะคะ
ใช่
ก่อนที่เราจะใช้ชุดดอกนี้เราต้องผ่านการฝังตัวขั้วเหนียวก่อนนะคะหลังจากนั้นเราก็มาใช้ชุดยอดดอก4 24 26แล้วก็อีเวนะคะแล้วก็จะให้ลูกติดลูกดีลูกอะไร
ประมาณกี่เข็ม
ลูกติดลูกดีลูก
ขั้วเหนียว
อันนี้ 3
เหนียวขั้วเหนียวนะคะก็
3 เข็ม
ตอนนี้ 3 เข็ม4
เราก็
เข็มบางต้นก็ 4
เอฟโทนิกนะคะ
ต้นใหญ่เนาะ
อยากจะบอกชาวเกษตรกรนะ
ใช่
กี่ปีป๋า
คะว่า ถ้าทำตามสูตร
5-6 ปีครับ
แล้วก็รวยเหมือนป่าแน่นอน เจ๊เหมียว ทุกกลุ่มเลยนะคะ
นี่มัน
หนึ่งที่ก็พันต้นนะคะบอกเลยว่า
เฮ็ดเป็นโค้งโค้งสีมันได้เปรียบตุ่ม
การันตีจากคนที่มาดูที่สวนแล้วก็ออกดอกทุกต้นนะคะ
ทุเรียนสิบ่เป็นโรค
สุดยอดครับ
ป่าก็ คลิปนี้ก็เจ๊เหมียวมีพูดแค่นี้ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะอันนี้ป๋า
ครับ ครับป้าโต้งเป็นไงบ้างมาดู
สวัสดีค่ะ
ครับสุดยอดเลย
สุดยอด
ปีนี้
มาชมได้นะสวนเจ๊เหมียว
ใช่
นี่อันนี้ใช้ยาป่าแสวง
ทุเรียน
100%
ใช้ยากี่เปอร์เซ็นต์คะเนี่ย
100% เลยครับ
100% โอเคสำหรับคลิปนี้เจ๊เหมียวก็ลาไปก่อนนะคะ
ศรีสะเกษศรีสะเกษ
ศรีสะเกษก็ลาไปก่อนกับ
ใครจะไปปรึกษาป๋าโต้งที่ศรีสะเกษปรึกษาได้นะครับอันนี้ก็ได้ถ่ายทอดให้ป๋าโต้งไปเยอะแล้วนะครับก็ ตอนนี้เขาสวยฮะ
ฝังเข็มหมดทั้งสวน
สวนเขาสวยทั้งสวนอ่ะเหมือนเรานี่แหละ
โอเคสำหรับคลิปนี้เจ๊เหมียวก็ลาไปก่อนนะคะ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ